คนที่ได้ฟังเพลงที่โต้งแต่งเพลงแรกคือใครคะ
ไม่มั่นใจว่าพี่สาวหรือเปล่า
ว่าที่บ้านหรือว่า อ๋อเหรอ
เพราะอยู่บ้านเดียวกัน
เออๆแล้วเขาว่าไงมั่ง
เขาบอกไม่ได้เขียนเองเนี่ย
เฮ้ยแสดงว่ามันด
ใช่
ี
ใช่เราเราก็เลยเฮ้ยเออเอยภูมิใจแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออแสดงว่าแสดงว่าเออมันไม่ธรรมดาผมเรียนจบผมสอบจบตอนมหาลัยอ่ะ
เออๆอ๋อเลย เออ ค่ะ
หลังจากนั้นผมฝันประมาณสี่ห้าครั้งในรอบในภายในห้าปีอ่ะ
ฝันว่า
ผมลุกขึ้นมาอาบน้ำเพื่อจะแต่งตัวไปไปไปมหาลัยแล้วอ่ะ
ทำไมอะ
เพราะผมหลอนผมคิดว่าผมยังเรียนไม่จบ
<laughs> มีไหมเรื่องอะไรที่มันทำร้ายหัวใจเรา
ครับ มีเวลาชอบแบบคนเจอคนข้างนอกแล้วเขาชอบมาถามว่าแบบ
หลังไมค์ UNCENSORED คุยลึกเบื้องหลังชีวิตคนดังหลังไมค์ UNCENSORED วันนี้ค่ะกับศิลปินที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้คุยแต่เป็นคนที่เราอยากคุยค่ะขอต้อนรับโต้ง ทู พี Southside สวัสดีค่ะโต
สวัสดีครับสวัสดีค้รับ
งคือจริงๆนะด้วยแบบว่าแนวเราไม่ค่อยจะมีโอกาสได้โคจรมาเจอกันแต่วันนี้ดีใจมากเลยที่มีโอกาสได้นั่งคุยกับโต้งนะคะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ เช่นกันครับ
เพราะว่าหลายคำถามที่จะทำให้เราได้รู้จักโต้งมากขึ้น
ครับ
เริ่มจากคำว่าโต้ง ทู พี ก่อนเลย
ครับ
มันมาจากไหนคะ ทู พี เนี่ยค่ะ
คือเป็น P สองตัวครับคือชื่อจริงกับนามสกุล
อือหือ อ่า
ก็เลยมาจับรวมกัน
ค่ะ
ง่ายๆอย่างนั้นเลย
แค่นั้นเลย
<laughs> ใช่
พิศวัตร
พฤกษกิจ
พฤกษกิจ
ใช่ครับ
ก็เลยเป็น two T W O T W O ทู
P E E
แล้วก็ P
คือสองแล้วก็ตัว P
อ๋อแค่นี้เลย
ใช่ครับ
ต้องคิดชื่อนี้มาได้ตั้งแต่ตอนไหนคะ
ก็เอ่อตอนนั้นน่าจะมหนึ่งมมสองอะไรเงี้ยฮะสิบสี่
คือ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่
คือก็คือเหมือนเริ่มที่จะชอบแนวนี้แล้วก็เลยคิดแบบเขาเรียกฉายานามเหรอเขาเรียกอะไรอะ
ใช่ครับ ใช่
<laughs> ในวงการ
ต้องมีฉายาเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วก็คิด
เฮ้ยมันอย่างมันเลยเท่อะเลยพี่แบบเฮ้ยทำไมคิดได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กงั้นขอย้อนความอาจจะพูดลืมคำว่าโต้ง
ใช่ <laughs> ครับ ทูพี
ทูพี ไปก่อนนะ
ครับ
พูดถึงเด็กชายพิ
พิทวัฒน์
พิทวัฒน์หรือเด็กชายโต้งของเราเนี่ยโต้งเป็นเด็กแบบไหนคะเป็นเด็กเรียนไหม
ครับ ก็มีช่วง
อ่ากิจกรรม
จะอันนั้นจะเป็นตลอดจะทำกิจกรรมตลอด
อ่า กีฬา
กีฬาเล่นเล่นกีฬาตลอดอะไรเงี้ยครับ
กีฬาที่เรารู้สึกว่าเราเล่นเก่งที่สุดชอบที่สุด
น่าจะเป็นบาสมั้งครับเป็นเป็นนักบาสโรงเรียน
อ่า อ่าอุ๊ยสาวก็กรี๊ดดิคะเพราะว่า
อ๋ออยู่อยู่ชายล้วน
เอาทั้งหมดกัน
แซวเล่นครับไม่ใช่ไม่ใช่โรงเรียนสหโรงเรียนสหครับ
อ่างั้นเราคือเรามุ่งมั่นกับกีฬาดนตรีหรือเรียนมากกว่าการถ้าเวทน้ำหนักในวัย
น่าจะเป็นดนตรีดนตรีครับดนตรี
มัธยม อ่าจุดเริ่มต้นของการชอบดนตรีมันมาช่วงวัยไหนแล้วมาจากอะไรคะ
ครับ น่าจะเป็นช่วงเอ่อมเอ่อเขาเรียกอะไรประถมประถมแบบจะเข้ามหนึ่งมสองครับคือ เริ่มได้ดู Channel V เอ็ม ที วี อะไรอย่างนี้เราก็ได้เห็นภาพได้เห็นเสียงได้เห็นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
อ๋อแล้วก็ตอนประมาณป ห้า เราไปเล่นสเก็ตบอร์ด
อ่า
ก็เหมือนไปเจอเด็กเด็กรุ่นพี่เด็กโตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็เหมือนฟังตามเขา
อา อุ๊ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของ Rapper หลายๆคนเนอะเขาเรียกว่ามาจาก skater เป็นคนเล่นสเก็ตบอร์ดก่อนซึ่ง
ใช่ครับใช่ใช่
คือคนเล่นสเก็ตบอร์ดก็คงจะไม่ได้ฟังแบบดนตรีแบบอาร์
ครับ
แอนด์ บี อะไรเงี้ยเขาต้องแบบแรปฮิปฮอปอะไรเงี้ยเหรอมันก็อินมาเรื่อยๆอ้าวแต่
ครับ ใช่ใช่ครับส่วนใหญ่
Channel V Thailand มันอ๋อมันก็มีหลากหลายแนวเนาะ
ครับ
ตอนนั้นเราโตมากับ วี เจ คนไหนคะตาแง้วลูกตาลเอิร์ธ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
อะไรแนวนั้น I am Siam ต้องดูเอ้ยไม่ใช่ใช่ไหม I am Siam
I am I am Siam
อ่า
ใช่ยังจำเออใช่ครับ
Channel V Thailand สุขุมวิทสี่สิบเก้าอะไรเนี่ยแต่ว่าจะมีที่อยู่อ่ะ
อุ๊ยอ่ะอันนั้นจำไม่ได้
คือทุกคนต้องแฟกไปขอเพลงต้องมีไหมต้องมีไหม
แต่จำจริง jingle เข้ารายการได้
ค่ะ I am Siam จะเป็นรายการสดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าอ่าเพลงของอัศนีวสันต์ใช่ไหมฮะ
อ่า
หอบฟางไปไหนเนี่ยที่เขาเป็น jingle เข้าแล้วก็จะดูเนี่ยเราชอบชอบดูยุคนั้นมันได้เห็นได้เห็นมิวสิกวิดีโอครั้งแรกๆ
อ่า ค่ะ
เพราะก่อนนี้มันมันก็ไม่ไม่มีรายการเพลงเมืองไทยก็น่าจะเป็นจุดเริ่ม
อืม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 เป็นยุคที่แบบรายการพวกเคเบิลทีวีที่เกี่ยวกับเพลงอ่าคำว่า
เริ่มมาแล้ว
วี เจ เนี่ยมันให้รู้จักกับรายการพวกนี้ก็เป็นแบบวิดีโอจ็อกกี้คือคนเปิดมิวสิกวิดีโออะไรเงี้ยมันก็มันก็อ่ะแล้วมัน
ครับ ครับ
จุดเขาเรียกแรงบันดาลใจอะไรหรืออะไรใครมา inspire ให้เราอยากเป็นออกมาเป็นนักร้องหรือเป็นอะไร
เอ่อ ถ้าเป็นศิลปินเมืองนอกน่าจะเป็น Eminem
Eminem
ศิลปินไทยที่เป็นฮิปฮอปดังๆตอนนั้นก็มีโจอี้บอยมีเอ่อเอเอครูมีดาจิมอะไรเงี้ยฮะ
อ่า อ่า
มันก็ทำให้เหมือนกับแบบเฮ้ยมันมีของไทยด้วยแล้วก็ได้ฟังของภาษาไทยแล้วเราก็เหมือนเริ่มแรปตามอะไรเงี้ยมันเริ่มเริ่มจากตรงนั้นมาก่อน
เออ ถ้าให้คะแนนการเป็นแรปเปอร์ของเราในวัยนั้นมขึ้นมัธยมอะไรเงี้ยเหรอคะปหกขึ้นมหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่ครับเนี่ยเริ่มฟังเริ่มแรปตามแล้วสิ่งเหนือเสือใต้เริ่มมาอะไรเงี้ยครับ
เหรอ เหรอที่
ไทเทเนียมมาแล้ว
ที่บ้านงงไหมเพราะเด็กอะ
เขาก็เขาเขาก็ฟังเขาก็เขาก็ขำครับ
มันร้องเพลงอะไร อะไรเงี้ยเออ
เหมือนโกรธจนขำอ่ะ
<chuckles>
มันหยาบนะครับเขาก็ไม่อยากให้ลูกๆฟังอะ
อืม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 แต่เขาก็ไม่ห้าม
เขาก็เขาฟังจนเขาขำอ่ะ
เราเริ่มแต่งตอนไหนอะคะอะไรเงี้ย
น่าจะประมาณมมหนึ่งมสองอะไรเงี้ยครับ
ว้าว
ใช่ครับเริ่มเขียนตอนนั้น
เพลงแรกอะหรือว่าท่อนแรปแรกที่เราเขียนเนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรจำได้ไหม
ครับ ไม่เกี่ยวพวกความฝันเกี่ยวกับแบบเหมือนวัยเด็กฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องแบบไต่เอ่มขึ้นไปให้อะไรมันจะไปเกี่ยวกับความตั้งใจความฝันอะไรที่อยากจะเป็นแรปเปอร์ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นครับ
ค่ะ อะฮะ คนที่ได้ฟังเพลงที่โต้งแต่งเพลงแรกคือใครคะ
ไม่มั่นใจว่าพี่สาวหรือเปล่า
ว่าที่บ้านหรือว่า อ๋อเหรอ
เพราะอยู่บ้านเดียวกัน
เออๆๆแล้วเขาว่าไงมั่ง
เขาบอกไม่ได้เขียนเองเนี่ย
เฮ้ยแสดงว่ามันด
ใช่
ี
ใช่เราเราก็เลยเฮ้ยเออเออภูมิใจละ
เออๆเอ๊ะหรือว่าเป็นไซโคพี่เขาเออถ้าเป็นพี่พี่จะรู้สึกแบบโต้งว่าเฮ้ยฉันเขียนได้ดีขนาดเขาไม่เชื่อเลยเหรออะไรเงี้ย
ใช่ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเออแสดงว่าแสดงว่าเออมันไม่ธรรมดา
เออ คำคอมเมนต์เขาทำให้เราฮึกเหิมมีกำลังใจแล้วก็อยากจะเขียนเพลงต่อๆไปเลยไหมคะ
ไม่เขาไม่รู้ว่าผมเขียนจริงๆใช่เขาไม่ทราบครับ
อ้าว อ๋อเหรอแล้วเราก็ไม่เฉลยเหรอ
ใช่ใช่ ก็เขาไม่เชื่อไงฮะ
จนวันเนี้ยเชื่อแล้วล่ะ
อ๋อไม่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 อ๋อวันนี้คงคงเชื่อละ
<laughs> แล้วเพลงจริงๆที่เป็น Official ตอนนั้นที่เราปล่อยเราบอกว่าเราเป็นใต้ดินมาก่อนแล้วตอนที่เรารวมตัว
ตอนแรกๆก็เหมือนผมจะทำคนเดียวก่อนแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาแจม
อื ม
ใช่ก็ขายในโรงเรียนเนี่ยฮะ write write แผ่นขายที่บ้านจำได้เลยห้าสิบบาท
เลิศ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนต้องต้องหาเงินได้ด้วยอายุเท่าไหร่คะตอนนั้นอะมอะไรคะ
มสองมสองครับ
เลิศแล้วขายได้กี่แผ่นนะ
เขาก็ปากต่อปากกันนะตลกดีเขามาขอซื้อว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลน์ให้อะไรเงี้ย
ขายได้กี่แผ่นลูกจำได้ไหม
จะไม่ได้แบบห้าสิบแผ่นอะไรเงี้ยมั้งฮะ
เฮ้ย
แต่หลังจากนั้นนะทำที่ทำเป็ดกับเพื่อนอ่ะขายจนแบบคอมเพื่อนอ่ะพังเลยเพราะนั่งไลฟ์เองจนพัง
ค่ะ ไลฟ์ เฮ้ยแสดงว่าเยอะเฮ้ยเป็นเป็น
ใช่ ใช่เพราะมันไลฟ์ทั้งวันฮะมันไลฟ์ทั้งวัน
เป็นพี่นี่พี่แบบยืนั่งหลังไม่ค่อมแล้วนะจ๊ะฉันน่ะชดเลยนะ เราก็เลยกลายเป็นที่รู้จักที่โรงเรียนโรงเรียนอะไรคะ
<laughs> ตอนนั้นโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติครับ
เฉลิมพระเกียรติ
ที่ที่เริ่มทำทำเพลงขายละ
ใช้ชื่อวงว่า
ก็ก็ตอนแรกเป็น ทู พีเนี่ยครับใช่ครับ
ทูพีเนี่ยเหรออ๋อแล้วที่ขายกับ
เอาตอนแรกเป็น Double P ก่อน
อา ดับเบิลพี
แต่มันไปซ้ำกับอีกคนนึงก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น ทูพี
ทู พี เด็กมสองถ้ามาวัดกับพวกเราอ่ะเราอยู่มสองเราทำอะไรในวันที่เราแบบขายซีดีได้อาจจากห้าสิบแผ่นต่อไปทำกับเพื่อนได้แบบเรากลายเป็น
ครับ
popular ในหมู่แบบโรงเรียนเลยไหมเราดังขึ้นมาเลยไหม
โอ้คนหมั่นไส้ครับเหมือนด้วยด้วยการเราแต่งตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออเล่นสเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ย
เข้าสังคม เออแต่งยังไงแต่งยังไงอ่ะ ในโรงเรียน
แล้วคนอื่นไม่หมายถึงไปข้างนอกเลยเงี้ย
ค่ะค่ะ
เรื่องปกติของเด็กฮิปฮอปสมัยนั้นที่จะต้องโดนแซว
หรอ
Yo yo what's up man อะไรเงี้ย
คนจะแซวเราเวลาเราเดินผ่านเราเขาจะแซวเราอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่ใช่ใช่
โกรธไหมหรือว่าช่างช่างมันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่โกรธแปลกมากเลยดีมากเลยที่ที่ไม่เคยรู้สึกอะไร
ค่ะ อืมเด็กฮิปฮอปเรามีสังคมของเราไหมคะนอกโรงเรียนอะมีไหมคะ
เขาก็จะแบบแบบเนี่ยสนามสเก็ตบอร์ด
อ่าแล้วก็เปิดเพลงอย่างเงี้ยเหรอคะ
หรือใช่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ยุคนั้นไอไอพอดมาแล้วอ่าฟัง
iPod
iPod
อ๋อก็ถือว่าเราก็ได้ทำในความฝันในวัยเด็กคือแต่งแรปของเราเองมีเพลงเป็นเราจะเรียกว่าเป็นอัลบั้มได้ไหมทำเป็น
ครับ ต้องเรียกว่าเป็นเนี่ย mixtape
mixtape เมื่อกี้ที่ถามคือแบบพวกเด็กแรปเปอร์หรืออะไรเขาจะเอาเพลงแล้วมาใส่ท่อนแรปของเราแล้วจุดเปลี่ยนในชีวิตที่ทำให้เราแบบ
มารีมิกซ์ ครับ
beyond กว่าการทำใต้ดินขายเพื่อนๆในโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยมันคือตอนไหนคะ
น่าจะตอนที่ได้ได้เหมือนไปแข่งแล้วก็ได้แชมป์แล้วก็ได้มาเซ็นกับไทเทเนียมนะครับ
อ่า ค่ะ
ก็เริ่มเหมือนแบบเป็นซิงเกิลเป็นเพลงจริงๆไม่ใช่ mixtape ละแล้วก็ได้มาทำอัลบั้มอัลบั้มแรกที่ชื่อว่า
อืมอืม อืม
Welcome to the South
ค่ะ
ก็ที่ทำให้เป็นที่รู้จัก
อืม ครั้งหนึ่งอ่ะเราไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตพี่ๆไทเทเนียมและเราอ่ะกับเพื่อนเราอ่ะก็ไปขอเล่นเป็นวงเปิดทั้งที่ไม่ได้พี่เขาไม่ได้รู้จักเรามาก่อนอะไรเงี้ยขอผู้จัดการหรือขอพี่ไทเทเขาเลย
ครับ ขอคนจัดงานที่ที่เนี่ยนะครับ
อ๋อ
ได้ไหมว่าเพื่อนเราเพื่อนเราเขาเขาเขากล้าด้วย
ค่ะ เออ
ใช่เป็นรุ่นพี่เขาก็เหมือนกับนำนำเราไป
แล้วก็ได้ขึ้นไปโชว์ ค่ะ คนดูเยอะไหม
เยอะครับเยอะเยอะก็
เขาเอากับเราไหมคนดูอะ เพราะเราไปวงเปิดให้ไทเทใช่ไหมคะ
ก็รอเพิ่งทำเสร็จมายังร้องผิดผิดถูกถูกๆเลยแต่ก็แต่ก็แต่ก็สนุกก็แบบมันก็ได้ได้ใจ
เอาเพลงเราเองขึ้นไปโชว์เหรอ
ใช่ครับมันจำเนื้อไม่ค่อยได้ครับมันเพิ่งเสร็จวันนั้นเลยอะตอนเย็นวันนั้นเลยอะ
เหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็โชว์เลย
แล้วก็ไปเลยแล้วก็เล่นเลย
แล้วได้เจอพี่ไทเทไหมตอนสวนกันหรือว่า
ตอนหลังรู้สึกเหมือนจะได้ถ่ายรูปแต่คนมันเยอะมากครับ
อ่ะก็ผ่านไปก็ยังไม่ได้อะไรจนเราไปแข่งได้รางวัลชนะมาหรือเปล่าคะ
ใช่ ครับ
แล้วก็เลยค่อยแล้วไปอยู่สัก
จริงๆเจอกันเกือบเกือบทุกปีหลังจากนั้นเพราะไปงานแฟตไปอะไรเงี้ยจะได้เจอตามงานเขาก็จะจำเริ่มจำได้แล้วอ่า
อ๋อ ไอ้นี่เองที่มันไปเล่นเป็นวงเปิดเรา
ใช่จำได้ ครับก็จะจำได้ทุกๆปีจะเจอกันกับทุกปี
พี่ พี่เขาชวนเราไปอยู่ในค่ายหรือเราไปสมัครหรือยังไงคะจุดเริ่มต้น
เหมือนตอนตอนหลังครับก็มีผลงานเริ่มขึ้นเริ่มไปแข่งงานนู้นงานนี้เริ่มแบบเหมือนเหมือนพัฒนา
ค่ะ
ขึ้นเรื่อยๆภายในสามสี่ปีนั้นอะไรเงี้ยครับมันมันพัฒนาไวตอนเด็กๆมันยังแบบ
ค่ะ อืม อืม
ให้เวลาเต็มที่แบบเหมือนตั้งใจมากๆด้วยครับ
ค่ะ อืม
ซ้อมทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ในมุมของคนที่อยู่ข้างหลังเราก็คือครอบครัวค่ะ
ครับ
เขาเข้าใจไหมเขาสนับสนุนไหมเพราะทางบ้านเขา
เขาแค่อยากให้เรียนให้จบแค่นั้น
เออแล้วยัง
ก็โอเคเรียนจบได้ <laughs> ก็ถือว่าโอเค
อา เขาเคยมองไหมว่าอยากให้เราเรียนคณะนี้เพื่อไปประกอบอาชีพนี้หรือว่าปล่อยฟรีสไตล์ให้โต้งเลือก
ไม่ อาอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าขอให้แบบเลือกสักอย่างให้เรียนให้ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
มีอยู่ยุคหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่อยากจะให้เราไปเรียนเมืองนอก
จริงๆเหมือนไปแบบไปแลกเปลี่ยน
อ๋อแค่นั้นอ๋อได้ไป
ไม่ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป
อ๋อ
แต่เขาก็อยากให้ไปเรียนต่างประเทศด้วยพอมันได้มีโอกาสทำเพลงมาดีมันก็เลยแบบ เอ๊ะเดี๋ยวค่อยไปเรียนช่วงมหาลัยก็ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็ผัดผัดมาเลยแต่มันก็มันก็ดันเพลงมันก็ดันไปได้เรื่อยๆก็เลยไม่ได้ไปสักทีผมเรียนจบผมสอบจบตอนมหาลัยอ่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นผมฝันประมาณสี่ห้าครั้งในรอบในภายในห้าปีอ่ะ
ฝันว่า
ผมลุกขึ้นมาอาบน้ำเพื่อจะแต่งตัวไปไปไปมหาลัยแล้วอ่ะ
ทำไมอะ
เพราะผมหลอนผมคิดว่าผมยังเรียนไม่จบ
<laughs>
มันมันเป็นห้าหกครั้งอะฮะคือลุกขึ้นมาแล้วนะแบบหยิบผ้าขนหนูแล้วอะ
ทำไมอะนั้นมัน
มันหลอนนะในหัวแล้วคือเรากลัวไม่จบมากๆอะ
ทำไมอะเพราะเราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเหรอคะหรือว่า
มันเหนื่อยครับมันต้องตื่นเช้ามาไปเรียนมันก็อ่านหนังสือสอบมันแบบ โอ้เหนื่อย
อาๆๆ <chuckles> เรียนจบแล้วแต่ฝันว่ายังต้องไปสอบยังเรียนไม่จบ
เหนื่อย มันมันฝันร้ายเลยอะ
อืมๆๆเออ
มันฝันร้ายเลยครับ แล้วมันก็มีตื่นแบบ แต่งแต่งตัวแล้วด้วยมีแบบใกล้ใกล้แล้วอะ
เออ
มัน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 เหมือนมันอัต automatic ว่ามันเด้งขึ้นมาแล้วก็ โอเคเราต้องไปเช็คชื่อให้ทันอะไรเงี้ยแล้วมันเหนื่อยผมก็เล่นคอนเสิร์ตกลางคืน
เออๆๆเออๆ
นอนก็น้อยแล้วก็แบบ โอ้โหมันเหนื่อยเหนื่อยมาก
เออๆ
คงไม่ได้ไปเรียนแล้ว
<laughs> ฉันชอบตรงนี้ไม่ฝันไม่คิดไม่คิดอะไรเงี้ยเออยังคิดว่าเออเดี๋ยวแบบไม่แน่นะครับพี่
แต่เป็นจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นเลย
อนาคตผมอาจจะ music business รับแล้วสิ
รับปริญญายังคะ
นี่เขา
หมายถึงว่ามารับแล้วแล้วก็ก็ฝันว่า
อ๋อหมายถึงตอนนั้นน่ะเหรอ
อืม โอ้ยมันเป็นมาสักสามสี่ห้าปีเลยครับ
เหรอ แสดง
คือปีหนึ่งมีทีหนึ่งอะไรเงี้ยไม่อาจจะไม่ได้บ่อยขนาดนั้น
พี่ว่ามันต้องเป็นปมอะไรในใจที่มันเก็บไปอยู่ในจิตใต้สำนึกไง
เหนื่อยฮะมันแบบ ขี้เกียจไปอ่ะ
เราจบตามเกณฑ์ปกติไหมหรือว่าไม่เอาก็ถือว่าโอเคนะ
ตามเกณฑ์ครับตามเกณฑ์ ก็เลยต้องก็เลยต้องหลอนอยู่ฮะเพราะมันต้องแบบโอ้โหเด้งปุ๊บไปเด้งปุ๊บไปแบบตื่นแต่เด็กๆมันก็ยังตื่นไหวได้สบาย
เออเออเออ เออ
เหนื่อยขนาดไหนก็แบบยังไหวยังไปเรียนได้อย่างเงี้ย
เออ ซึ่งตอนนั้นอ่ะเราก็ต้องมีทัวร์คอนเสิร์ตตอนกลางคืน
อาจจะยังไม่ได้เยอะมากครับตอนนั้น
อ๋อแล้วก็ไปเรียนตอนกลางวันความฝันในวัยเด็กเราเป็นจริงแล้วเรารู้สึกว่ามันสำเร็จแล้วหรือยังในวันนั้นมองย้อนกลับไป
ครับ รู้สึกแบบดีใจแล้วก็ตื่นเต้นกับมันมากกว่ายังไม่ได้มองว่ามันสำเร็จอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
ก็เหมือนกับสนุกมากๆแล้วเราก็เรียนแล้วก็เรียนจบแล้วด้วย
อ่านั่นแหละดีที่สุดเลยใช่ไหมได้ใช้ชีวิตเต็มที่
<laughs> ครับ
เข้ามาใช้ชีวิตในกรุงเทพตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
ตอนนั้นน่าจะมันสิบเจ็ดสิบแปดอะไรเงี้ยครับ
ก็คือจบมปลายแล้วก็มาต่อมหาลัยแล้วก็ทำงานอย่างเงี้ยเหรอคะ
มามาไปที่นี่แป๊บหนึ่ง
แบบนึงอยู่คนเดียวไหมหรือมีญาติอยู่
มีมีคุณน้าคุณแม่แวะมาเรื่อยๆครับ
อ่า ก็โอเคไม่ได้โดดเดี่ยวในเมืองใหญ่เนาะมันยากไหมคะสำหรับการย้ายถิ่นฐานแล้วมาใช้ชีวิตมาเจอประสบการณ์ใหม่ๆ
เพราะมันสนุกสนุกซะมากกว่า
ผู้ชายด้วยแหละเนาะมันก็เลยแบบ
เมื่อได้ได้เจอเพื่อนเอ่อเพื่อนเพื่อนที่ดีด้วยตอนมเอ่อมปลายแล้วก็
อืม อืมอืม ค่ะ
ครอบครัวก็แวะมามาหาบ้างเลยครับแล้วก็ได้ทำงานที่เราชอบที่เรารักด้วยก็
อืม
ค่อนข้างสนุก
อืม แล้วนานแค่ไหนเราถึงได้มา เป็นเขาเรียกโค้ชเหรอ
อืมในรายการ The Rapper ใช่ไหมครับ
เว้นช่วง ใช่ค่ะ
นั้นก็จะ ประมาณหลังจากออกอัลบั้มก็
อ่า
เกือบเกือบสิบปีนะ
โอ
กว่าจะรายการนั้นจะมา
้ แต่พี่รู้สึกว่าเวลาที่เราพอเราได้ไปเป็นโค้ชในรายการนั้นอะ
ครับ
เรา ได้แบบเหมือนกับได้สอนน้องๆได้ให้ถ่ายทอด
จริงๆนิดเดียวเลยครับเขาเขาเขา
อืม
เขาเก่งของเขากันอยู่แล้ว
ค่ะเด็กยุคนี้กับเราในวันก่อนมันต่างกันไหมคะ
เขาเออผมว่าเขาพัฒนาได้เร็วแล้วก็เรียนรู้ได้
อืม
แบบ พัฒนาก่อนรุ่นผมเยอะเยอะมาก
อืมอืม อย่างน้องมิลลิเขาอยู่เป็นลูกทีมของเขาเรียกเขาเรียกเป็น
ๆมีมีมีอยู่ทีมผมอยู่ทีมพี่ก๊อฟนะถ้าจะไม่ผิด
ของ อ่า เราคิดไหมว่ามิลลิจะมาได้ไกลขนาดเนี้ยวันที่โต้งเห็นในรายการอะ
จริงๆไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าใครจะไกลกว่าใครแต่รู้ว่าทุกคนอะไปได้แน่นอน
อ่า หลายคนมาเติบโตเป็นนักร้องจริงๆเป็นมืออาชีพเนาะ
ครับเป็นโอกาสที่ดีของ ของเด็กเด็กรุ่นรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ที่แบบมีรายการดีๆที่มันแบบส่งเสริมแล้วก็แบบเป็นครีเอทีฟขนาดนี้
เขาบอกว่าความเป็นฮิปฮอปใต้ดินจะมีการ
ครับ
battle แรปกันแบบดุเดือดเราวางแผนหรือเราแบบ ใช้เขาเรียกอะไรอะเราเตรียมการยังไง
นิด นิดหนึ่งนะก็คือตอนนั้นแหละ
จริงเหรอ
นิดหนึ่ง ไม่ตอนที่ผมแข่งยุคผมอะผมจะไม่ทราบว่าแข่งกับใคร
ค่ะ เออ
เราก็แค่ต้องปิดด้วยคำคล้องจองเขาเรียกว่า punch line
อ่า แค่นั้น
ใช่ครับ
punchline นี่คือคิดสดหรือคิดไว้ก่อนว่าอุ้ยคมแน่คมแน่
เราอาจจะคิดไว้ก่อนแต่ว่าเราก็ต้องหาคำให้ให้มันให้มันอยู่คำสุดท้ายให้ได้อะ
อืม เออ แล้วเวลากรรมการเขาตัดสินพี่อยากรู้เวลาแข่งเนี้ย
<coughs> มันจะมีสองแบบก็แบบให้คะแนนกับแบบเสียงเฮ
อ๋อ เอ้ยเสียงคนดูก็มีผลเหรอคะกับการตัดสินแพ้ชนะอะเหรอ
ใช่ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นคือถ้าติดติดติดขัดมากมันก็เสียคะแนน
อ๋อ นึกพี่นึกว่าแบบใครด่าเก่งชนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ใช่ป่ะมีหลายมีหลายเกณฑ์การตัดสิน
ก็เกี่ยวด้วยครับก็แข่งกันด่าเนาะ
ฝึกกันได้ไหมลูกพวกเนี้ย ถ้าคนไม่มีพื้นฐานมันต้องเริ่มต้นฝึกจากอะไร
อย่าง มันมันเลยอย่างอย่างเช่นมันใส่เสื้อมุกเนี่ยฮะ
เออเออเออ
เอาเสื้อมีมุกแต่ทำไมพี่ไม่เห็นมุกเลยไม่เห็นขำอะไรเงี้ยมันก็แบบมันก็ต้อง
อ๋อ
adapt ไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็เหมือนก็ adapt ด้วยความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ย
you อย่าคิดว่า I ไม่มีมุก you ต้องลุก I ดูก่อน อะไรอย่างงี้พอได้ป่ะอ่า
อะไรอย่างนั้นอ่าได้
พอได้ป่ะพอได้ป่ะ
อะไรแบบที่เหมือนไม่ใช่แค่
เข้าใจแล้วให้โต้
อาจจะไม่ใช่แค่ด่าให้มันแบบหยาบๆอย่างเดียวแต่เอ้ยเล่นกับ
แก้เกม
ความความคิดสร้างสรรค์เล่นด้วยการ twist คำด้วย
อ๋อ
twist ความหมาย
โต้งสนิทกับใครอะครับวงการเนี้ย
ก็น่าจะเป็นพี่ๆไทเทเนียมครับที่เราเราก็อยู่ได้มาตั้งแต่เด็ก
อ่า อยู่บ้านอะโต้งเป็นแบบทำอะไร
จริงๆชอบดู YouTube นะแบบนู่นนี่เกี่ยวกับมันมันมีครบทุกอย่างให้ดูอะเดี๋ยวนี้แล้วมันก็มันมีมันได้มันอยากรู้อะไรมันรู้มันรู้หมดแล้วจริงๆอะ
ท่องเที่ยว หนังอาหารอ่า
ดูส่วนใหญ่จะดูอาหารกับการท่องเที่ยว
ค่ะ
รู้สึกว่ามันแบบได้มีมุมอะไรใหม่ๆที่แบบเพราะจริงๆอ่ะการอ่านดีมากแต่เราอ่ะสมาธิเราไม่ค่อยอ่านเลย
เดี๋ยวฝันร้ายอีกไงเดี๋ยวฝันร้าย
<laughs> อ๋อใช่ใช่
พี่ก็ไม่ชอบอ่าน พี่ก็ชอบดู YouTube ถ้าโต้งนิยามตัวเองว่าโต้งแบบสักสามคำหรือสองคำอะไรก็ได้ค่ะ โต้ง ทูพี
อืม
คือดอทดอทดอท
อากาศที่แบบลอนดอนเปลี่ยนเปลี่ยนตลอดเวลา
อ่า
<laughs> มีหลายมีหลายแบบหลายอารมณ์
อ่า
<coughs>
variety
thank you
<laughs> คำนี้เลย คำเดียว เลย
thank you ครับครับ
โต้งได้มอง career path ของตัวเองหรือวางแผนไว้ยังไงบ้างไหมคะ step ว่าโต้งอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมีอัลบั้มใหม่นะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับสังกัด SoFlo ก็น่าจะมีอะไรสนุกสนุกแปลกๆใหม่ๆให้ให้ได้ติดตาม
ค่ะ อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะลองเอามีซิงเกิลภาษาอังกฤษมาชิมลางเรื่อยๆเดี๋ยวลองดูว่าเดี๋ยวจะมีแบบมีเอ่ออาจจะได้มีโอกาสทำอัลบั้มหรือมีเอ่อผลงานได้ไปแสดงที่ต่างประเทศหรือได้
อืม
featuring อะไรใครเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นกัน
มาถึงการทำงานล่าสุดกันบ้างที่วันนี้เราเชิญมานั่งคุยกันนะคะเพราะว่าซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่แวะมาพูดคุยที่คลื่นเราด้วย
ครับ
นั่นก็คือเพลงทำร้ายหัวใจ
ครับ ทำร้ายหัวใจครับ
อยากให้โต้งเมาส์หน่อยใช่
featuring กับเย็นเต็ด
เพราะว่าไปไปติดต่อเขาเอง ดี เอ็ม ไปหาเขาเอง
ใช
เย่นเต็ดไปไงมาไงถึงได้มาเลือกที่จะร่วมงานกับเย็นเต็ด
จริงได้ยินผลงานเขาในวิทยุอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบชอบมากมันจะมีความเป็น
ค่ะ
soul ฮิปฮอป อาร์ แอนด์บี
อืม
รวมกันอะไรเงี้ยแล้วเราชอบโชคดีที่เขาเขาเคยฟังเพลงเราอยู่อยู่แล้วด้วย
อืม
ก็เลยเหมือนเข้าทางกัน
ค่ะ แล้วก็ออกมาเป็นเพลงนี้
ครับ
เนื้อหามันพูดถึงอะไรคะ
พูดถึงเหมือน relationship อะไรที่มันสับสนมันงงมันหา Direction มันมันอะไรที่มันแบบเลือนลางเบลอก็จะเป็นเพลงที่เหมือนกับพูดถึงความรักในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม อืม ซึ่งโต้งอยากให้แฟนๆได้ลองเหมือนชิมรสชาติใหม่
ให้ไปดูกัน
อย่างเช่นแบบการแรปก็จะแบบ
มีความนุ่มขึ้น
อ่า
มีความแบบร้องเมโลดี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
งั้นเลยอยากจะถามจากชื่อเพลงเนี่ยแหละค่ะ อันนี้เป็นน้องคำถามนอกเรื่องละ
ครับ
เป็นคำถามส่วนตัวว่ามีไหมเรื่องอะไรที่มันทำร้ายหัวใจเรา
ครับ มีเวลาชอบแบบคนเจอคนข้างนอกแล้วเขาชอบมาถามว่าแบบ เมื่อไหร่จะปล่อยเพลงอะไรเงี้ย ยังทำเพลงอยู่ไหม
อ๋อ
<laughs> โหกูปล่อยทุกเดือน
<laughs> เอ็นดูลูก มันไม่ได้เศร้านะ แต่มันจึกแค่ มันจึกใช่ป่ะ กูไม่แพ้กูทำอยู่ ไปดูบ้างอย่างเงี้ยเหรอ ต้องอ่ะ ไอเราก็นึกว่าจะดึงดราม่า
<laughs>
ในอนาคตโต้อยากจะมีสักแบบ international album อะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
พูดถึงเพลงนี้สักนิดนึง เพราะว่าเป็นเพลงสากล
ครับ
เต็มๆเลย
ครับ
เล่าให้เราฟังนิดนึง
ก็เพลงนี้ได้มีโอกาสไปทำกับเพื่อนนะครับ ชาวอเมริกัน ชื่อเพลงว่า They Like It นะครับ ก็ปล่อยมาก็ถือว่าต้อนรับเทศกาล Rolling Loud ด้วย
ค่ะ
ได้ปล่อยเพลง International ไปก็ฝากติดตาม เอ็ม วี สวยมากไปถ่ายที่ แอล เอ มาด้วยครับอยากให้อยากให้ลองไปฟังดูติดตามดูเป็นเพลงแรกที่ทำภาษาอังกฤษล้วนเลย
อือหือ ค่ะ พอทำแล้วรู้สึกว่าคนตอบรับเราดีไหม
ดีนะครับเพราะได้เล่นที่ Rolling Loud ด้วย
อ่า
มันก็เหมือนได้มีเพลงภาษาอังกฤษให้ให้ทุกคนได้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 ฟังก็เหมือนกับมีอะไรที่เออสนุกแปลกแปลกใหม่ๆขึ้นมา
อืมอืมค่ะอืม เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ปีหน้าเราอาจจะได้เห็นอัลบั้มเต็มของโต้งที่เป็นเพลงไทยและเพลงสากลออกคู่กันไปเลยค่ะเอ้
ขอบคุณมากครับ ครับ ครับ เย่
ย โซโฟลเขารวยค่ะ ทำได้แน่นอนเป็นกำลังใจให้และใครที่ดูเทปนี้ของหลังไมค์
<laughs> ขอบคุณครับ
UNCENSORED เจอหน้าโต้งห้ามถามว่าเมื่อไหร่จะปล่อยเพลงนะคะโอ้ย
<laughs>
ขอให้เขาไป subscribe channel เขาแล้วก็ติดตามเขาด้วย
ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยครับ
วันนี้ขอบคุณโต้งทูพีมากๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โยโย่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ใครที่ชอบเรื่องราว UNCENSORED แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่อง Cool on Cloud ของเรานะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆนะคะ กดเลยคลิกคลิกคลิก